ครับผมพบกับคลิปหนุ่มนาโซ่กับช่องของ
Google เบสซิ่ง
นี่เลยครับ
เจ้าของตัวจริง
ตัวอย่างบางตอน สุดยอดมากเลย Google เบ็ดซิ่ง
ปลาอะไรครับพี่เกิ้ล
ปลาสกางใหญ่ครับ
โอ้โหยอด
โอเคครับผมเดี๋ยวรออีกต่อไป ดูซิว่าจะได้ปลาอะไรอีกอ่ารออีกแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับ โอ้หลังจากได้ปลาครับ นี่แล้ว Google เบ็ดซิ่ง ก็จะมาใส่ ใส่อะไรเนี่ย Google
ใส่บักเบ็ด
หมักเบ็ดอ๋อแล้วเหยื่อเราใช้อะไร ใช้
เหยื่อหำใช้หำ
โอ้ใช้ฮัมฮัมผสมกับอะไร ฮัมแข็งๆเลยเหรอ มีอะไรบ้าง ส่วนผสม
ทำมาอะไรเงียบจริงๆเนาะ
หรือ ท่านลองไม่บอก
ท่านลองไม่บอก
อ๋อ เป็นสูตรสำเร็จ
ทำมาแล้วเงียบเลย
รูป
แล้วทำได้ไหมนี่ ฮะ
น่าจะได้อยู่
อ่าครับ มาดู Google เบ็ดซิ่ง มัดเบ็ด แม่นบ่
ใช่
โอ้ใช่ เป็นวิธีมัดเบ็ด เบ็ดนี้เบ็ดปลาอะไรปลา ส่วนมากปลาอะไรที่ได้มาครับ
ปลาสกางใหญ่
ปลาสกางใหญ่อ๋อ แล้วมีปลาอะไรบ้าง พวกตัวเล็กๆมีไหม
ปลาเวียนไพปลานิล
โอ้ปลานิลก็มีเหรอ
ปลาปาก
โอ้ปลาปากปลาปากนี้ ตัวใหญ่ไหม
กลางกลาง
กลางๆประมาณไหนประมาณไหน อ่าไม่พูดซะละ
ประมาณ นิ้วกลาง
นิ้วกลางก็ เอาบอกแฟนคลับหน่อยนี่
บอกว่า
ก็บอกแฟนคลับตัวว่ากำลังยักมักเบ็ดนี่
ตั้งใจ ตั้งใจพูดมาเบ็ดเนี่ย
เนี่ยวิธีมัดเบ็ดเฮ็ดแนวนี้ตัว เพื่อแฟนคลับเขาอยากรู้ไงบางคนเขาไม่รู้ไง
บางคนตึกเบ็ดเขาอะ
อืม Google ก็ต้องบอกเขาเลย ยักแนวนี้โอ้โห ดูนะครับ วิธีการของ Google เบ็ดซิ่ง นี่เสร็จหรือยังเนี่ย
ยัง
โอ้อย่างนี้ ใช้เวลานานไหมนี่
ไม่
เหรอ ไม่นี่ประมาณกี่นาที
สองสาม
สองสามนาทีหรือสองสามวัน
สองสามนาที
อ๋อสองสามนาทีนึกว่าสองสามวัน
สามวัน ใส่ยังไม่เสร็จอยู่ฟัง
ไม่ไหวนะไม่ไม่มีใครรอดูนะสองสามวันกว่าจะมัดเสร็จ
ผมแล้วว่าสองสามวันพอแล้วก็จะเสร็จ พระอาทิตย์จะตกดินแล้วนี่ยังไม่เสร็จอยู่นี่
อ่ะไปงั้นเรากลับเลยดีป่ะ
<laughs> ก็ฝนตกเลยฟัง
นี่ใกล้เสร็จยังเนี่ย
ยัง
ทำมาเงียบเลย
อ๋อ อีกนานไหม
อีกประมาณสอง
เอาแป๊บที่ไม่เข้า
สองวัน
สองนาที
สองนาทีโอเคอ่ะรอดูอ่ะ รอดูครับสองนาที ครับ
นี่เสร็จแล้วครับ ง่ายๆเองสองสามนาที
โอ้
สองสามวัน
<laughs>
ไปครับไป ใส่เบ็ดกันเลย ที่ผมใช้ตึกเบ็ดวันนี้ก็ ง่ายนะ
เป็นเบ็ดอะไรครับ
เป็นกิ๊บหนีบตะกร้อนะครับน้องๆ
นี่สั่งเบ็ดมาจากไหนครับ
กับลุง
จากประเทศอะไรเนี่ยครับ
เทศไทย
อ๋อสั่งจากประเทศไทย ตัวนี้ดีไหม
ดี ดีแต่ปลาไม่กิน
โอ้ยกำลังขมักเขม้นกับการ มัดเบ็ด นี่แหละครับเซียนของแท้เซียนตัวเล็ก
ไปครับเสร็จแล้ว
โอ้เสร็จแล้วครับ
ไปเลย ไปครับไปลุยต่อ
ใส่เหยื่อ
สาม
โอเคครับผมทำตะกร้าเสร็จแล้วผมก็ใส่โฟมอยู่ นะ ตอนนี้ตอนไหนผมจะใส่โฟมเสร็จผมก็ไม่รู้
อีกสองสามวันมั้ง
รอก่อนนะครับ นี่นะฮัมที่ผมใช้
ไหนฮัมไหนฮัมที่ Google Blessing ใช้อ๋อใช้ฮัมตัวนี้ใช่ไหมทำไมฮัมมันเขียวเหมือนวาซาบิจังครับ
นี่ครับ ไม่รู้ครับถามท่านรอง
อ๋อ ท่านรองนี่เป็นใคร
ไทยเขียวเนี่ย
เป็น นาย
นายใหญ่ใช่ไหม
ไผ่เขียวครับ
อ๋อใส่ไผ่ใบไผ่เหรอ
เขียว ใบไผ่มันก็มีใบมานำแม่
อ๋อ
มันไม่เหม็นใบหาแฉกเลย
อันนี้มันไม่ยังสมันนี่
ไอ้เหยื่อเหรอวะ
เหยื่อ
โอเคครับเหยื่อปลอมเมื่อกี้ผมตีไปแล้วไม่ได้ปลา
เอ้า แล้วจะไม่ได้ปลาปลอมเหรอเหยื่อยังปลอมเลย
เฮ้อ ปลายางปลายางครับปลายาง
อืมไปโอ้กอตาคุณแล้วเนาะ
เอาถ่ายเลย ส่วนดักหน้าเลยเฮาบัดนี้
โอ้เสร็จหมดเลยใช่ไหม นี่น่าจะได้ประมาณปลาอะไรครับ
ปลาปาก
โอ้ปลาปากปลาปากนี่ปลาปากเป็นหรือปลาปากตาย
ปลาปากเป็น
อ๋อ โอเค
ไปไกลแท้นะก็ติดอีกเลย โอ้บ่เบิ่งผู้แจ็คพาดึกส่ำใด
ดึกไก่ก็ว่าค่อยดึกบ่ไก่ก็ว่าค่อย
ก็ย้อนเจ้าของบ่มีความพอดี
ติดละบ่
สิหมุนเฮ็ดหยังปล่อยมันไหล
ติด ไหลปานนี้ก็
เอากระดิ่งไปใส่
ต่อไปก็ลังดำเลย ลูกศิษย์เท่าเลยล่ะลังดำ
โอ้บ่คือดอก
เป็นคีบเป็นคีบ สิ่งจริงไม่สิ่งครับ
บรรยากาศยามเย็น กับ น้ำโขง บ้านหนุ่มนาโซ่
มันหมุนมาหมุนมาค่อยน้ำเบติดหยังบัดนี้
ติดมอง
ห่าน หมุนมาหยังสิติดมองหยัง
ผมเห็นติดมองไปติดผัก
หมุนลงมาช้าเองเฮ็ดได้บัดนี้ ในคันเบ็ดฮักเฮ็ดนั่นน่ะ
แค่ตามที่เจ้าเคยเห็นเลย
เอา
เลยเลยบ่ต้อง
เฮ้ยปลาติดแล้วอ่ะ
ปลาติดเขา ปลาติดแล้วครับ
เมได้อีหลีว่ะโอ้สุดยอดเลยว่ะ ปลาอะไรครับ ปลาหยังนี่ โอ้เงี้ยงมันปักมือด้วยนะ
ปลาสะแงงครับ
ปลาสะเงงโอ้สุดยอดเลยครับ อ้าวโอ้โหสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิป กับ หนุ่มนาโซ่แล้วก็ช่องของ
Google เบสซิ่ง
โอเคครับผมขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Google เบ็ดซิ่งหนุ่มนาโซ่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ้